สวัสดีค่ะ แฟนๆ ดิสนีย์ทุกคนค่ะ ญาญ่านะคะ พากย์เสียงเป็นรายาในแอนิเมชันเรื่องใหม่ล่าสุดของดิสนีย์ Raya and the Last Dragon ค่ะ สระอำยอยักษ์ลำไยค่ะ อันนี้ง่าย อะ โอ้สระอะแล้วก็มีงองูมะม่วงค่ะ <laughs> ลูกสีแดงแดง งองูสระอะ เงาะ ใช่ไหมคะเงาะโอ้ยอันนี้รู้เลยค่ะ ทุเรียน หนูว่าคำใบ้พี่อะ ง่าย <laughs> มามาเด็ด มิ มิ มิมิ พี่ใบใบนิดนึงก็ได้ค่ะ
ลูกกลมๆเปลือกค่อนข้างแข็ง
มิมี มังคุดค่ะ หอย <laughs> ฝอยทองค่ะ
ถูกต้อง
ถูกปะคะ ก็พูดอย่างอื่นแล้ว มุกบุบ อุ๊บ กอไก่บอใบไม้ อุ๊บ <laughs> ชุบลูกลูกชุบ อ่า มะอืม I don't know ชฎา มงกุฎ ตีกระดาษก็ไม่ช่วยให้หนูตอบได้ค่ะ จ่า จ่ามงกุฎ
จากมงกุฎมันจะเป็นแบบ
มันคืออะไรอ่ะโอ้ต้องอร่อยมากแน่เลย ขนมขนม ขนมขนมนิ่ม <laughs> ขนมชั้นค่ะ ไม่อยากเล่นแล้วอะ สร้อย หอย หยิบ ทองหยิบ จริงป่ะคะเกือบพูดอย่างอื่นแล้ว ขอฝากด้วยนะคะสำหรับการพากย์เสียงครั้งแรกในชีวิตของย่าเลยค่ะมาเป็นกำลังใจให้กันนะคะเจอกันวันที่สี่มีนาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ค่ะ